เอ้ย อ๋อทำไมมันทางนี้ อันแค่นั้นมาเลื่อนเก้าอี้กัน แกว่งแกว่งแกว่ง นั่งเลย วันนี้ซื้อน้ำแตงโมมาได้กินก่อน
นี่คือ
กุ้งทอดกุ้งย่าง มีปลาหมึก
มันยังขยับได้
มั่ว ทอดมาให้แล้ว เดี๋ยวข้าวเหนียวหมูก่อนเดี๋ยวข้าวเหนียวหมูแล้ว อันไหนข้าวเหนียวหมูเนี่ย โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายตอนซื้อของว่าฝนตกนะ อ้าวไม่ใช่อันนี้ อันนี้ของแม่ เดี๋ยวดูก่อน ทุกคนแต่ก็ต้องแกะอีกอันนึงโอ้ยโอ้ยเจ็บดีดนิ้ว
ไม่ต้องมี ข้าวใดๆ
กิน
มีแค่นกตัวเดียวพอแล้วไงเห็นที
อร่อยป่ะ
อร่อยมาก
ตายแล้ว ในที่สุด วิ่งจริงจริงวิ่งได้
อร่อย อร่อย เฮ้ยต้องกินข้าวก่อน
ต้องกินข้าวก่อน เย่
กินก่อน
อันนี้คือ พี่ อันนี้คือไม่ใช่ยายเลยผี
อร่อย
ช่วงหน้าญาติญาติจะตัดสินใจครั้งสำคัญนี้อย่างไร ถ้าพี่ทำตามที่บอกไม่น่าถึง 10 วัน
ก่อนข้าว
ตาย
มันลอยได้ไงแม่
กุ้ง
ไม่ใช่ไง
กุ้งอยู่ที่นั่น
กับหลานคุณยายพลังงานตรงนี้มันมาเสพในร่างกายน้อง
ป่าล้างหรือยังลูก
ถ้าในภาษากฎหมายเราสามารถไล่ผีได้เหรอ ไม่ได้แต่มันทำอะไรไม่ได้ไงเขาเรียกมันเป็นสภาพบุคคล ผีดำเนินคดีไม่ได้ถ้าผีไม่
กูงงเนี่ยกูตามจากใครอ่ะ
เป็นต่อ
แล้วทนายไปถามมันทำไมอ่ะ
มึงเข้าใจว่า
ผีมาอยู่เหนือกฎหมายอ่ะ
มึงเข้าใจว่ารายการเนี่ยเขาต้องการแสงจากกูเพราะกูเป็นทนายระดับประเทศเนี่ย
อุ้ย ก็ไม่บอกว่าถุงมันแตก
กูนั่ง
เอาไปเลย
ทนายไพศาลเนี่ย
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
นี่จับทนายไพศาล
นะ
หรอกินข้าวให้หมดจ้ะ
มาก
หมด หมดแล้วมั้ง
แม่ กุ้ง
แม่แกะกุ้งให้หน่อย
เดี๋ยวก็
แกะเองก็ได้
ไปแม่แกะเองจะแกะเป็นไม่เอารีโมทไหมแม่หน่อย มือเราหรือเปล่า
ไม่เลอะหนูเลอะมือนี้แต่มือนี้ไม่เลอะ
โทรศัพท์มันไม่ต้องเล่นวางก่อนไปวางตรงเตียง
เอากุ้งใจ หนูอยากกินกออุงกุงแม่
เดี๋ยวแม่แกะเองอย่ายุ่ง
หนูแกะเป็นนะแม่
กุ้งแซ่บๆนัวๆงับ อ่ะ
อย่าทำหกนะขวัญข้าว
อร่อย แซ่บนัว อร่อยมาก ราคาถูกมั้ง200บ๊ายบาย